ตรงนี้ตกไม่หมดเลยนะ ตกได้สักที
ตกทั้งวันทั้งคืน
คือ
มันก็เย็นสบายดี เดี๋ยวแอดจะพาไปดูสระน้ำอยู่ ตอนนี้กลายเป็นตำนานไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ่ายสระน้ำ นี่ไงสระน้ำ กว้างเนาะ นี่แขนงหน่อไม้สองแขนง หน่อไม้ก็ ขึ้นไม่เยอะ ตรงนี้บัวบานเยอะเลย บัวบานเยอะเลย ขามแก่แล้วไม่ออก บริเวณนี้นะคะ ที่ ตอนนี้เป็นตำนานไปแล้วนะคะ สมัย แอดมินยังเด็ก รอยพญานาค ที่สังเกตจากรอยเขานะคะ เขาจะมา หายอยู่แถวเนี้ย พอดีน้องชายปลูกต้น ไม้ของกิน เขาจะมาหาอยู่แถวนี้นะคะ เพราะแถวนี้เป็นร่องน้ำ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำที่ไม่เคย แห้งเลยนะคะ ก็ไม่มีใครใช้นะคะสระน้ำตรงนี้ ที่ คลิปที่แล้วที่ แอดเล่าไว้นะคะ ว่ามีรอยพญานาคขึ้นมาจาก ทางนู้นนะก็จะมีคลองเล็กๆ ทางนาข้าวทางนู้นก็จะมีคลองเล็กๆ เขาจะขึ้นมาตามคลอง มีคนรู้ที่ เขาสัมผัสได้ก็บอกว่าตัวขนาดรถวีออสใหญ่กว่ารถวีออสนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่รอยเหมือนน้ำร้อนลวกหญ้าอ่อนๆนะคะ ก็ กว้างอยู่ประมาณ เมตรกว่านะคะ เมตรกว่าก็ประมาณนั้นนะคะ ใหญ่กว่ารถวีออส ก็เห็นตั้งแต่คราวโน้นก็ยังไม่ ต่อมาก็มาเห็นรอยเล็กๆเลื้อยๆอยู่หน้าบ้านช่วงทำบ้านใหม่ๆ แล้วก็ปูด้วยหญ้า ปลูกหญ้านะคะ ปลูกหญ้า หญ้าญี่ปุ่น ก็จะมีรอยน้ำร้อนลวกเหมือนกันเหมือนงูเลื้อยอะไรเงี้ยแต่ ก็ประมาณ น่าจะใหญ่ ประมาณขาของแอดได้นะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะรอยที่มาหาอยู่ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะ สวยงามเท่าไหร่ มันมีขยะอะไรน้องก็ทิ้ง ตรงนั้นก็เป็นคอกงัวนะคะ นาข้าว เดี๋ยวขอลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ